กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมากตเมธรรมากุศลายสมิงสมัยเยกามาวจรังกุสลังจิตตังอุปันนังโหติโสมนัสสะสหคตังญาณสัมปยุตตังรูปารามนังวาสัทธารามนังวาคันธารามนังวารสารามนังวาโพธาภารามนังวาธัมมารามนังวายังยังวาปนราภตัสสมิงสมัยเยภัสโสโหติอวิเคโปโหติเยวาปนตัสสมิงสมัยเยอัญเยปิอาธิปติจะสมุปปันนาอารูปิโนธัมมาอิเมธัมมากุสลา ปัญจขันธารูปขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโทวิญญาณ ขันโทตาถกตโมรูปขันโทยังกินจิรูปังอติตานาคตปัจจุปันนังอาชาตังวาพหิทาวาโอราริกังวาสุขุมังวาทีนังวาปณีตังวายังทุเรวาสันติเกวาตเทกาจังอภิสัญญูหิตวาอภิสังคิปิตวาอายังวุจติรูปขันโท สังฆโหอสังฆโหสังฆหิเตนะอสังฆหิตังอสังฆหิเตนะสังฆหิตังสังฆหิเตนะสังฆหิตังอสังฆหิเตนะอสังฆหิตังสัมปโยโควิปโยโคสัมปยุตเตนะวิปยุตตังวิปยุตเตนะสัมปยุตตังอสังฆหิตัง ชาปัญญาติโยขันธปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทริยปัญญาติปุคคลปัญญาติกิตตาวตาปุคคลานังปุคคลปัญญาติสมยวิมุตโตอสมยวิมุตโตกุปธัมโมอกุปธัมโม ปริหานธัมโมอปริหานธัมโมเจตนาภาโพอนุรักขณาภาโพปุถุชโนโคตรภูพยุปรโตอภยุปรโตภาภาคมโนอภาภาคมโนนิยโตอนิยโตปฏิปันนโกภเลทิโตอรหาอรหัตตายปฏิปันโน ปุคโลอุปลาภติสาชิกาถปรมาเทนาติอามันตายโยสาชิกาโทปรมาโทตโตโสปุคโลอุปลาภติสาชิกาถปรมาเทนาตินเหวังวาตาเพนาชานาหินิขหังหันจิปุคโลอุปลาภติสาชิกาถปรมาเทนะเตนวัตเรวาตาเพโยสาชิกาโทปรมาโทตโตโสปุคโลอุปราภติสาชิกาถปรมาเทนาติมิชา เยเกจิกุสลธรรมาสาเพเตกุสลมูลาเยวาปนกุสลมูลาสาเพเตธัมมากุสลาเยเกจิกุสลธรรมาสาเพเตกุสลมูเลนะเอกมูลาเยวาปนกุสลมูเลนะเอกมูลาสาเพเตธัมมากุสลา เหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยนาทิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทริยปัจจโยชานะปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอาทิปัจจโยนาทิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย